ฟ้า หลวง อีลาวดีคืนนี้มีแต่ดาว แจ่มแสง แวววาว เด่นอคราวสว่างสวัย เสียงคลื่น เรา ดีคืนนี้ข้า เปลี่ยวใจ เหน็บหนาว สวงใน แต่ไฉนข้าเศร้าวิญญา ข้ามาทำศึก ลำเค็ญ เหนื่อยแสนยากเย็นไม่เว้น วางเปล่า เพื่อสักเช้า ตองอูถึงจะตาย จะอยู่ไว้เชิดชูมังตรา ดวงใจข้ามอบจอมขวัญ มั่นรักต่อกันมิ่งขวัญ จันทรา กุ สุมา ยอดชูรักเจ้าเพียงเอ็นดูไว้เชิดชูดวงแดง ไป รบอยู่แห่งไหน ใจ ข้าหนึ่งถึงเจ้า เคยเล่าลมชมแม่ คลากลับ มาเมืองแปล มองเลี้ยวแลแสนเปลี่ยวเปล่า ไม่มี แต่เงาข้าเศร้า อะไร หัวใจ แท บขาด อนาถ ใจ ไม่คลาย เจ็บใจ คนรักโดนรังแก ข้าจะเผาเมืองแปร ให้มันวอดวาย จะตายให้เขาลือชายจะให้เขาลือชายว่าน้ำชื่อกูผู้ชนะสิบทิศ ผู้ชนะสิบทิศ ผู้ชนะสิบทิศ ผู้ ชนะ สิบ ทิศ
โอ้โหนะน้องอะไรครับเนี่ย
ขวัญครับ
น้องขวัญนะครับหมู่เจ็ดหลังเขามวกเหล็ก นะฮะ ร้องเพลงแล้วรู้สึกยังไงมั่ง เหมือนถูกบังคับไหมหรือว่าใจเรารัก
ใจรักครับ
เอ่อฝันจะเป็นนักร้องกันเถอะ นะฝันไปแค่ไหน ฝันไปไกลไหม คุณพ่อคุณแม่ชอบร้องเพลงไหม
ไม่ค่อยชอบ
ไม่ค่อยชอบแล้วเรานึกยังไงมาชอบร้องเพลงเพราะว่าคุณครูให้ร้องหรือว่ายังไง
ร้องแล้วมันเพลินดีครับ
โอ้ร้องแล้วเพลิดเพลินดีนะเพลิดเพลินเบิกบานใจโอเคนะเจอกันเสาร์ห้านะงานเมาดิบหักดิบครับ